ชายผู้ดำน้ำในบ่อกอล์ฟเพื่อหา สมบัติกลมๆ ที่ทำรายได้ปีละ สองแสน ดอลลาร์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันขอพาไปฟังเรื่องราวของอาชีพ ที่หลายคนอาจนึกไม่ถึงค่ะ อาชีพที่เริ่มต้นจาก ลูกกอล์ฟธรรมดาธรรมดา แต่กลับสร้างรายได้ระดับหลายล้านบาทต่อปี ให้กับชายคนหนึ่ง เรื่องราวนี้เป็นของแซม แฮร์ริสัน นักล่าสมบัติวัย สามสิบ ปี ผู้เลือกทำงานที่ไม่เหมือนใคร งานที่ต้องดำลงไปในบ่อน้ำขุ่นนวลตามสนามกอล์ฟเพื่อตามหาลูกกอล์ฟที่หายไป ในแต่ละปี เฉพาะในสหรัฐอเมริกามีลูกกอล์ฟสูญหายมากกว่า สามร้อย ล้านลูก ใช่ค่ะ ล้านลูก และในจำนวนนั้น บางลูกก็มีมูลค่าสูงกว่าที่ใครคิด เพราะอาจถูกใช้ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ หรือถูกตีโดยนักกอล์ฟชื่อดัง ลูกกอล์ฟพวกนี้ถูกเรียกว่าลูกหายมีคุณค่า และมีตลาดซื้อขายที่ใหญ่กว่าที่หลายคนรู้ บางครั้ง ลูกกอล์ฟเพียงหนึ่งกำมือ ก็มีค่ามากกว่าเงินเดือนของใครหลายคนทั้งเดือน และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้แซม แฮร์ริสัน สามารถทำรายได้สูงถึง สองแสน ดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านบาท แต่รายได้สูงแบบนี้ย่อมมาพร้อมความเสี่ยง เพราะการดำลงไปในบ่อมืดของสนามกอล์ฟไม่ได้มีแค่โคลนและก้อนหิน แต่ยังมีสัตว์ที่เขาต้องเผชิญหน้า ทั้งงูและจระเข้แซมเคยเล่าว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การมองไม่เห็นในน้ำแต่คือ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงหน้า ในบางครั้ง เขาต้องใช้มือคลำหาลูกกอล์ฟในขณะที่เสียงน้ำเบาๆข้างๆทำให้เขานึกถึงสิ่งมีชีวิตที่อาจกำลังมองเขาอยู่ แต่แม้จะอันตราย เขาบอกว่าทุกครั้งที่หยิบลูกกอล์ฟพิเศษขึ้นมาได้ มันคือความรู้สึกเหมือนค้นพบสมบัติ สมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมาตลอดหลายปี และนั่นคืออาชีพที่ไม่ธรรมดาของเขา อาชีพที่เริ่มจากลูกกอล์ฟที่คนมองข้าม แต่ได้กลายเป็นงานระดับหกรายได้ต่อปี ที่ทั้งท้าทาย ทั้งน่าหลงใหล และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่มีค่าเหมือนสมบัติ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ